มันเว้นมันกำอีหยังเที่ยวหลังมาทางเอิกซ้ายอยู่บ่เศร้าเขาถามมาเยอะมากเลยว่าท่อนนี้แปลเป็นภาษากลางว่าอะไร
จักแม่นเวรเป็นกรรมอีหยังวะที
อ่ะจักมันเว้นมันกำอีหยัง
ถ้าแปลเป็นไทยก็ไม่รู้ว่าเวรว่ากรรมอะไรอืม
อ่ะเที่ยวหลังมาทางเอิกซ้ายอยู่บ่เศร้า
ทำไมแวะเวียนมาทำร้ายหัวใจข้างซ้ายของของเออข้างซ้ายของเราบ่อยเหลือเกิน
ข้างซ้าย อยากบอกไทยกับตุกเล่าเนาะสู้อ่ะไม่รู้เวรกรรมอะไรทำไมแบบโอ้เที่ยวหลังไหลมาแบบมาตำอกข้างซ้ายของเรา
อืมครับ ใช่ ถูก ใช่ครับ อันนี้คือคำแปล
อยู่ เหลือเกิน
ใช่
เธอรู้ยังไงเวอร์ชั่นล่าสุดต้นฉบับมีนตาอินทิราออกมาติดยี่สิบในมาแรงแล้วนะรู้ยังเนี่ย
เวอร์ชันต้นฉบับอะไรเพลงอะไร
ต้นฉบับมีนตาอินทิราเจ็บสัมฟ้า
อ๋ออ๋อมีนตานี่คือต้นฉบับ
ต้นฉบับออกมาวันนี้
นี่ แล้วเน็คนฤพลคือ
cover ไง
แต่ cover ออกก่อน
cover คนแรก cover คนแรกไง
อ๋อ ครับครับ
อืมเธอได้สิทธิ์นะบอกไว้ก่อนเลยนะเธอได้สิทธิ์นะเนี่ย
อ๋อโอเค คือถ้าเราไม่ใช่แฟนเธอเราก็ไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม <laughs> เขินด้วยเลยเขิน เออ ติดเท่าไหร่นะ
ยี่สิบในมาแรงครับ
ยี่สิบ เนี่ยถ้าติดสิบห้าเดี๋ยวเรามีรางวัลให้นะ
ครับ
เอาไหม
สิบสิบ
เออ ถ้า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 ติดสิบในมาแรงนี่เราเรามีรางวัลให้เธอเธอเอาไหม
เอาสิบเอาสิบ เออ อะไรเอ้าได้หมดก็ต้องเอาดิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหอเดี๋ยวเราจะหอมแก้มเธอ อ่ากลางสามแยกปากรามอินทราซอยห้าอืมแล้วก็ถ่ายคลิปลง TikTok ด้วยใช่รางวัล
รางวัลเหรอ ใคร
เราคิดขึ้นเอง เอาเลยครับทำต่อเลยครับ
ใครจะได้ใครจะเสียกันนะ แปลกๆอยู่นะทำเล็บ
อ๋อพระเอกมาแล้วต้องฟังค่อย
ค่อยๆอ่าแบบนี้ถูกต้อง
ๆแบบนี้ถูกต้องปะ คือบ่คือบ่เอาสบายใจถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้งที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกักขังเมื่อมีความหวังข้างหน้าตาดีก็ไปดูแลทำทุกอย่างแล้วยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหมเอาโลดล่ะเอาที่สบายใจไปสาไปน้องลาเจ้าจงไปดีเมื่ออยู่ด้วยกันมันทร